บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าเช้า
Moi, c'est mamie.
ทางไปทางไปภูกระแต <laughs> รถกระทอกกระแทก รถกระทอกกระแทก เบิ่งแม่พี่น้องอันนี้มันทาง ทางบ้านนอกไปหน้าไปทางไปหน้าเนาะ ทางไปหน้าเด้ก็เป็นแบบนี้ล่ะ นี่
ฮอดแล้วภูกระแต
ฮอดแล้วภูกระแตบ้านคุณแม่เฮาเด้อนี่เด้อพี่น้อง เป็นจุดท่องเที่ยว อยู่เขื่อนอ่าเขื่อนสิรินธรนะคะ โอ้ลมเย็นสบายดี ลมเย็น อ่าลมเย็นดีเด้อนั่นโอ้ อ่านั่งลงนั่งลง ลมเย็นเบิ่งลมเด้อพี่น้อง เบิ่งผมเบิ่งกระโปรงปลิว เออนะเพิ่นสบายดี โอเคจ้า โอเค มาเที่ยว เพิ่นก็ปล่อยงัวมา มันอุดมสมบูรณ์เด้มันมีหญ้ามันมีน้ำมันมีเบิดทุกอย่างหั้นนะ น้ำใสอยู่ โอ้ เย็นสบาย ปกติละลมหั้นสิเป็นลมร้อนว่ะมื้อนี้เป็นลมเย็นเย็นเย็นสบายดี
นอนคืน เดือนกันยาพุ่นล่ะ
ขยักมัว <laughs> หักลมแห้งเนาะ ลมแรง เย็นดี เอาเตรียมเครื่องมาปิกนิกเด้อบัดนี้เด้อ
Oh, tout ça pour ça.
โขงเจียมแม่น้ำสองสี แม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงมา มา มา อ่า บรร บรรเจิดกัน เออ
ลาบบ่มีบ่มีลาบปิ้งลาบเนื้อ
ต้มยำบ่ เอาต้มยำซะเออไหม ดูอาหารมื้อนี้แม่นลาบปลา ลาบปลาต้มปลา อยู่อ่าแม่น้ำมูลเนาะ อันนี้แม่นแม่
โขงน้ำโขง
เอออันโขงเจียมหั่นล่ะแม่นน้ำมูลกับน้ำมันกับน้ำโขง ประสานกัน มันปลา อ้าว เอาเลยจักหน่อยมีอันทอดหมู อ้าวมื้อนี้มากินข้าวอยู่เรือแพ
Jojo.
เรือแพอารยา โขงเจียม อุบลราชธานี
Non, Jojo, c'est
เฮยักมามีตาทุเว้ยเพิ่นน่ะเพิ่น happy ได้นั่น ได้กินข้าวผัด <laughs> มา นี่ไง โอเค ไปฝากตากับยายด้วยนั่น ไอ้จ็อกเกอร์ได้เป็นโชเฟอร์มื้อนี้ จ็อกเกอร์เป็นโชเฟอร์มื้อนี้ เออ มื้อนี้อั่นกินเบียร์หยังมื้อนี้เฮา เบียร์ช้าง
สร้างกินสร้างซีโต
บ่มีเบียร์ลาวแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
Hannibal.
มื้อนี้กินสร้างมื้อนี้กินสร้างเด้อ
โอ้บ่สิมาอั่นบ้านอั่นจอนนี่มือปราบ คือว่าปิดปล่อยให้ฮ้างซ้ำไปเปิดอยู่บ่อนใหม่ว่าซั่นไปเปิดอยู่บ่อนใหม่หวะสวนบัว เมืองดอกบัวจ้า สวนบัวนะคะ
C'est pas le même son. C'est plus le même son.
ตั้งแต่โควิดแล้วก็บ่ได้กลับบ้านหลายปีพี่น้อง มาฮอดก็เลาะหา อ่า เที่ยวชมบ่อนหั้นบ่อนนี้ ไปกันกับญาติญาติไปกับกับพี่ๆน้องๆม่วนพี่น้อง
เออคนไปใส่ก็มานำหั่นล่ะ
ให้น้ำปลา เออ ให้อาหารปลาจักหน่อยเลาก็มาลูก อาหารปลา
Le gros
อ่ะโอ้
แต่ปรากฏ
พูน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 ไปให้เด้อค่อยๆ ให้อาหารนกอาหารปลาแหน่
Yep. Tortue.
เด้พูนเด้พูนเด้พูนเด้
Pas moi.
หันเด้กำลังมากำลังมา วัดบ้านนาเมื่อง อยู่ในตัวเมืองอุบลเลยพี่น้อง มีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมชมนะคะ ย้อนแสง เบิ่งแหน่พี่น้องเฮ็ดได้สวยงามอีหลีเลยนะ เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ มีตัวช้างใหญ่ๆอยู่ทางเข้าเลยพี่น้อง อันนี้ล่ะเมืองอุบลเด้อจ้ะพี่น้อง คืนนี้พวกเราสินอนอยู่ในกลางเมืองอุบลเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นโรงแรมสุนีนะคะ แกรนด์สุนี อยู่ใจกลางเมืองเลยสะดวกสบายทุกอย่างพี่น้อง